Lamborghini คือชื่อที่เมื่อเอ่ยขึ้นมาแล้วทุกคนจะนึกถึงภาพของรถซูเปอร์คาร์สุดหรูที่มาพร้อมเสียงคำรามดุดันดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวดึงดูดสายตาและพลังสมรรถนะที่พร้อมจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วเหนือจินตนาการเรื่องราวของแบรนด์นี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่งชื่อเฟรุชโช ลัมโบกินีผู้ซึ่งไม่ได้เริ่มต้นจากการสร้างรถสปอร์ตแต่เขาเริ่มจากการสร้างรถแทรกเตอร์สำหรับงานเกษตรกรรมในอิตาลีหลังจากที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยจากธุรกิจเขามีความหลงใหลในรถยนต์หรูและได้ครอบครองรถเฟอร์รารีอยู่หลายคันแต่เขากลับพบข้อ บกพร่องเล็กๆที่สร้างความรำคาญให้กับเขาเขาจึงตัดสินใจเข้าไปแนะนำเอนโซเฟอร์รารีแต่กลับถูกปฏิเสธและดูถูกทำให้เฟอร์รุโชตัดสินใจสร้างรถสปอร์ตในแบบของตัวเองและนั่นคือจุดกำเนิดของ Lamborghini ตั้งแต่ช่วงแรกที่เปิดตัวรถของ Lamborghini ก็แตกต่างจากคู่แข่งเพราะไม่เพียงแต่ให้พลังที่แรงแต่ยังใส่ใจในรายละเอียดของการออกแบบทำให้รถทุกคันกลายเป็นงานศิลปะเคลื่อนไหวบนท้องถนนหนึ่งในรุ่นที่สร้างชื่อเสียงและถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่คือ Lamborghini Miura ที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก รถรุ่นนี้ถูกยกย่องว่าเป็นซูเปอร์คาร์รุ่นแรกของโลกด้วยการวางเครื่องยนต์ วี สิบสอง ไว้กลางลำตัวรถการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและแตกต่างจากรถทั่วไปมันกลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้น Lamborghini ก็สร้างผลงานที่เป็นไอคอนในวงการรถสปอร์ตออกมามากมายไม่ว่าจะเป็น Countach ที่มีประตูแบบปีกนกสุดเท่กลายเป็นสัญลักษณ์ของรถซูเปอร์คาร์ในยุค แปดสิบ เอส Diablo ที่โดดเด่นในยุค เก้าสิบ เอส ไปจนถึง Murcielago ที่เป็นตัวแทนแห่งยุค สองพัน แต่ละรุ่นไม่เพียงแต่มีดีไซน์อันดุดันแต่ยังมาพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องสะท้อนอารมณ์เร้าใจ เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ Lamborghini Aventador และ Huracan ได้เข้ามาครองใจแฟนๆ รถซูเปอร์คาร์ทั่วโลก Aventador กับขุมพลัง วี สิบสอง อันเป็นตำนานทำให้ทุกครั้งที่สตาร์ทรถเสียงคำรามก็สามารถปลุกเร้าอะดรีนาลีนของผู้คนได้ส่วน Huracan ที่ใช้เครื่องยนต์ วี สิบ ก็มีความคล่องตัวสนุกในการขับขี่และยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในสนามแข่งและบนท้องถนนจริง อีกหนึ่งก้าวสำคัญคือการเปิดตัว Lamborghini Urus รถ เอส ยู วี คันแรกของแบรนด์ที่ผสมผสานความหรูหราความแรงและความอเนกประสงค์เข้าด้วยกันจนกลายเป็น